ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับมาพบกับผมไกด์นุกรุกทุกงานกันอีกครั้งนะครับช่องเนื้อหาสาระดีๆลองติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับผู้ที่ไม่มีมือถือนะครับจะสามารถลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนในโครงการเราชนะรับเงิน เจ็ดพัน บาทได้แล้วนะครับซึ่งขั้นตอนการลงทะเบียนเนี่ยมีวิธีการอย่างไรนั่นก็คือข่าววันนี้เป็นของไทยรัฐนะครับซึ่งเขาบอกว่ากลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยใช้บัตรประชาชนสมัครได้แล้วนะครับซึ่งรายละเอียดของโครงการนะครับจะเริ่มลงทะเบียนวันแรกนั่นก็คือวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับโดยจะมีการโอนเงินรอบแรกเป็นจำนวนเงิน สี่พัน บาทในวันที่ แปด มีนาคมนะครับซึ่งบางสำนักข่าวบอกว่าเป็น ห้า มีนาคมอย่างไรก็ตามลองติดตามข่าวสารกันอีกครั้งนะครับซึ่งโดยโครงการเนี่ย ในขั้นตอนการสมัคร ด้านล่างนั่นก็คือกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับหรือไม่มีมือถือจะเปิดลงทะเบียนวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขานั่นเองหรือจะมีหน่วยบริการเคลื่อนที่นะครับโดยจะต้องใช้บัตรประชาชนที่มีสมาร์ทการ์ดเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่มีแบบสมาร์ทการ์ดท่านจะต้องไปทำบัตรประชาชนเป็นแบบสมาร์ทการ์ดใหม่นะครับผมอ่าเมื่ออ่าสมัครลงทะเบียนแล้วเนี่ยท่านจะต้องรอว่าท่านจะได้รับสิทธิ์หรือไม่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งก่อนนะครับ ซึ่งเมื่อได้รับ เอส เอ็ม เอส ว่าท่านได้รับสิทธิ์อ่าเงินก็จะเข้าตามวันเวลาดังกล่าวนั่นก็คือไม่เกิน แปด มีนาคม ซึ่งเป็นจำนวนเงิน สี่พัน บาทนั่นเองนะครับโดยจะใช้ผ่าน เครื่องสแกนหรือว่าบัตร หรือร้านที่ร่วมรายการเท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะต้องสอบถามร้านที่จะต้องใช้ให้ดีนะครับโดยที่ท่านจะต้องไปยืนยันตัวตนด้วยตัวท่านเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์อาจจะใช้ภาพเพราะว่าไม่สะดวกหรือว่าไม่มีกล้อง เพราะเนื่องจากเป็นวันหยุดที่มาต่างจังหวัดยังไงก็ยังไม่ฝาก ต้องขออภัยครับยังไม่ลืมที่จะนำข้อมูลสาระดีๆมาบอกเพื่อนๆนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆแล้ววันนี้ไกด์นุกลุกทุกงานต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ